สวัสดีตอนเช้าครับผม konnonplay ครับ วันนี้จะมาทำชาปากีกันนะครับ ชาปากีตามแบบฉบับของผมนะ <laughs> ใส่น้ำนะครึ่งลิตรนะ ใส่น้ำประมาณครึ่งลิตรนะ ชุดสนามนะ ใส่ ในหม้ออื่นก็ได้นะไม่ใช่หม้อสนามอย่างเดียวใช้หม้ออื่นได้นะประมาณครึ่งลิตรนะ มาต้มฮะ ให้ผมใช้นี่คือใช้อุปกรณ์สนามนะฮะอุปกรณ์สนามเป็นเตาสนามนะ เตาขนาดเล็กเอ้ยไม่ใช่ขนาดเล็กขนาดกลางนะ มันจะมีเตาสนามจะมีขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะ แต่ผมใช้ขนาดกลาง ใช้ต้ม ทำกาแฟไม่ใช่ทำกาแฟทำชานะ ทำชาปากีแบบง่ายๆนะตาม คลิปวิดีโอดัง ที่เห็นอยู่นะแล้วก็ลองมาทำกันนะ ส่วนชาปากีเนี่ยฮะส่วนผสมชาปากีเนี่ยนะครับ สั่งมานะครับสั่งมารู้สึกว่า เดี๋ยวนี้มันมีเกือบทุกร้านนะ ถ้าภาคใต้เราเนี่ย ที่ร้านเกือบทุกร้านมีฮะส่วนผสมของชาปากีนี่ก็ ผมไม่รู้นะแต่ว่าซื้อมาแล้วก็ เขาผสมเรียบร้อยเลยนะ มาต้มอย่างนี้นะครับ ใส่ ชาปากีในน้ำนะครับต้มพลางๆนะ ส่วนผมนี้ จะใช้อุปกรณ์ กวนนะฮะ เนี่ย น้ำตาลนะ ใส่น้ำตาลไม่ต้องมากนะครับ ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะ พอหวานๆนะ ส่วนนมเนี่ยฮะนมนี้มันจะมีหลาย หลายนะแต่ผมนี้ที่จริงต้องใช้ นมสดนะ ไม่ใช้นมสด นี่วิธีกวนนะ นี่กวนผมซื้อเครื่องมาเครื่องกวนกาแฟเหมือนกับร้านดังๆที่เขาทำกันนะฮะ แต่ที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องกวนนะกวนกับช้อนก็ได้นะครับเนี่ยผมกวนให้เกิดฟองก่อนนะ ส่วนนมเนี่ยฮะที่จริงต้องใช้นมสดนะฮะแต่ว่าผมเนี่ย นมสดหมด ผมใช้ นม ส่วนผสมของ Collagen นะฮะ เพื่อบำรุงกระดูกบำรุงผิวพรรณบำรุงหลายๆอย่างนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับผสมนะ วิธีผสมของผมเนี่ยผมผสมแยกนะฮะจะผสม แยกจาก หลักการเดิมนะคือต้องใส่ในเนี้ยในที่ต้มอยู่นะพร้อมชาเนี่ยเราผสมควรกันนะแต่ว่าผมตัวกรองผมนี่มัน ตัวกรองมันกรองละเอียดนะฮะส่วนตัวกวนเนี้ยตัวกวนนี้ ผมสั่งจาก ถ้าจำไม่ผิดนะสั่งจาก Shopee นะ ที่กวนกาแฟนะ ราคา100 กว่าบาทนะ100เท่าไหร่นะผมลืมนะ ใช้มาหลายหลายมื้อนะนี่คือกาต้มน้ำ นะกากาแฟแหละ ผมใช้กาตัวนี้นะไว้ผสมนะ เอา เนื้อน้ำพร้อมจะเดือดเลยนะ เร่งไฟนิดนึง ใช้เตาสนามนะเตาตัวนี้ใช้หุงข้าวใช้ทำอะไรหลายๆอย่างนะได้สบายเลย รอแป๊บนึงรอให้ไอ ชาเดือดก่อนนะ ชานี้ที่จริงอ่ะส่วนผสมเนี้ยเพื่อนบอกวันก่อนเนี้ย ว่าผสมไม่ยากนะมันจะมีชาสองอย่างนะผสมชาตรามะกับตาขวานนะแต่ว่าผมเนี่ยคือซื้อจากร้านเลยนะมันมีส่วนผสมทางภาคใต้มันมีทุกร้านนะ ส่วน นมเนี่ยนมสดนะ แต่ว่าผมใช้นมผง เพราะนมสดไม่มีวันนี้ ใช้นมผงก็ได้นะ รสชาติมันก็คล้ายๆกันนะครับอร่อยเหมือนกันนะ ผมจะใช้เนี่ยลงในกานะใช้ในกาลงตรงนี้ใช้1ช้อนนะ เป็นนมผสม Collagen นะฮะของผมเนี่ยผมผิวพรรณด้วย เป็นนมเฉพาะนะยี่ห้ออะไรก็ได้นะไม่เน้นยี่ห้อนะ ใส่ในกาตั้งไว้ก่อน อันนี้รอให้ ชามันเดือดนะ เนี่ยไฟลุก เป็นเตาอินฟราเรดนะ เตาส่วนนั้นส่วนนี้เป็นเตาสนามนะใช้ ที่ทะเลได้นะเตาอินฟราเรดเนี่ยน้ำจะเดือดแล้วนะ เนี่ยควันออกแล้ว เนี่ยเริ่มเดือดแล้ว พอเดือดเสร็จเนี่ยนะครับ ตามนี้ครับพอเดือดสักพักนึงก่อนนะ ให้ฟองเริ่มมากขึ้นนะ พอเดือดปุ๊บเนี่ย คราวนี้ก็ เอากรองนะ กรองที่ผมใช้นี่เป็นกรองละเอียดนะ กรองละเอียดกรองนี้ ใช้ตัวนี้นะรับรองว่ามันไม่มีกากให้ลงฮะ เนี่ยผมเท ในกาชาก่อนนะ ตั้งไฟนะครับ คราวนี้ก็เทนะ เททีละหน่อยทีละหน่อยนะไม่ต้องเทมากนะเพราะมันตัวนี้มันจะกรองแน่นอนลงช้านะ พอลงก็เติมให้หมดนะ นะครับ รอสักพักหน่อยเห็นไหม ไม่ยอมลงนะครับ ส่วนถาดเนี้ย ไว้รองนะ ชอบหม้อมันร้อนแล้วก็ตั้งตรงนี้อาจจะเสียหายอย่างอื่นนะก็ตั้งถาด นะ เนี่ย น้ำยังอยู่นะเห็นไหม ลงยากครับมันกรองตัวนี้คือมันลงยากนะครับ เคาะนิดนึงนะเดี๋ยวมันลงเนี่ยผมก็ใช้ตัวกวนใหม่นะอีกครั้งหนึ่ง กวนให้ตัวนมผงนะกับ ตัวชาเมื่อกี้ ที่จริงใช้นมสดนะใช้นมสดนะครับ แต่วันนี้คือใช้ลักไก่หน่อยใช้เป็นนมผงนะ เป็นผสม Collagen นะบำรุงผิวด้วยกินชาด้วยอร่อยครับอร่อย ทานหลายครั้งแล้วเนี่ยผมก็ลองทำดูนะอร่อยครับ เนี่ยกวนให้เกิดฟองนะฮะ นะครับ เราลองดูนะฮะเนี่ย เห็นไหม กลิ่นหอมกรุ่นเลยฮะ อร่อยครับ